สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อนี้ ดาบนาจะมาแชร์ประสบการณ์ในการให้น้ำทุเรียนนาหนาแรกเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศก็ ร้อนแห้งพี่น้อง ทั้งร้อนทั้งอากาศแห้งแล้ง สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศาพี่น้องบุรีรัมย์ ซึ่ง เป็นอันตรายต่อทุเรียนเฮาเนาะ ครับ ดาบนาจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ให้ฟังด้วยครับ การให้น้ำของดาบนานี่ ให้สองเทียครับพี่น้องช่วงมีนาเมษาช่วงที่ อากาศมันร้อนแรงเนาะครับ ดาบนาจะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าการให้น้ำเนี่ย ให้สองเทียเสาแรกนี่นี่เนาะครับพี่น้อง แต่ละสวนก็บ่คือกันครับพี่น้อง แต่ละสวนก็บ่คือกัน ที่นี่การให้น้ำสองสองเทียนี่ยามเสาแรกเนี่ย ก็ให้ต่างกันครับเพื่อน ซึ่งดินก็ต่างกันอีกครับ อ่าผมจะแนะนำให้พี่น้อง เฮ็ดตามก็ ต้องต้องศึกษาก่อนเนาะครับเนาะ ว่าแปลงของเจ้าของเนี่ยมันเป็นแบบใด สมควรจะให้น้ำเสาแรงบ่จั่งซี้เนาะครับ ซึ่ง ประสบการณ์ของดาบนาเนี่ย ดินดาบนาเนี่ยมันจะเป็น อ่าเป็นดินดานทั้งใต้เนาะครับ ปริมาณ ปริมาณน้ำใต้ดินเฮาเนี่ย ประมาณสิบสองเมตรครับพี่น้อง สิบสองเมตรนี่ยัง ยังบ่ทันมีน้ำออกบ่ทันมีน้ำบ่ทันมีน้ำซึมเนาะครับพี่น้อง ที่นี่ ถ้าเฮาให้น้ำไปข้างเดียวยามมื้อเช้าเนี่ยให้เต็มที่ไปปุ๊บ บาดเนี่ย น้ำมันน่ะ ถูกอากาศเผา น้ำแน่ครับหญ้ายาวน้ำแน่ครับ เพราะหญ้าหญ้ามันยาวนี่มันจะอุ้มน้ำเนาะครับเนาะน้ำ เวลาเราหดน้ำไปมันสิมันสิ อยู่ในวงรอบเสียหญ้ามันจะบ่ลงถึงดินนะครับ บ่ลงถึงดินง่ายที่นี่ ก็คิดว่าเจ้าของให้น้ำหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันคือเหี่ยวนะครับบ่ถึงสิบโมงก็เหี่ยวแล้ว ที่นี่ดาบนาก็หมุนมา หมุนมาให้น้ำน้ำมาแรงน้ำแน่ครับ เขานอนแล้วเขาบ่สามารถจะกินได้หรอกครับพี่น้องตอนน้ำมาแรงนะช่วงหาโมงประมาณนี้ครับเนี่ยช่วงแดดอ่อนๆแล้วครับเนาะ ลมร้อนพัดมากก็ตามที่ที่นี่เขาให้น้ำช่วงน้ำมาแรงเนี่ยเขาก็บ่ได้ให้หลายเนาะครับพี่น้องเนาะก็ให้ให้ ให้บ่ซ้ำน้ำมื้อเช้าเนาะครับเนาะสมมติว่าน้ำมื้อเช้าเขาให้สี่สิบนาทีสิเขาก็ลดลงมาจักยี่สิบนาทีก็พอครับพี่น้อง เพื่อหยังครับ เพื่อบ่ให้ต้นไม้มันเครียด แล้วก็ กลางคืนนี่เขาบ่สามารถที่จะระเหยออกไปได้ซ้ำน้ำกลางเว้นเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ดินเขาซุ่มแล้วก็ดูดดินดินดูดน้ำได้ได้ดีได้ดีขึ้นเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้ต้นต้นไม้ต้นทุเรียนเขาบ่เครียด แล้วก็เขาจะบ่เหี่ยวครับ ยามมื้อเช้าเขามาให้เพิ่มอีกเขาก็ ตื่นขึ้นมาเขาก็ดูดน้ำกินได้เลยเนาะครับเนาะ สิบโมง เขายังบ่เขายังบ่ยังบ่บ่นอนนะครับเนาะยังบ่สลด เบิ่งครับอาการของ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 ต้นของดาบหน้าเด้อครับเด้อ หกโมงแลงแล้วครับมันยังสดชื่นอยู่ครับพี่น้อง เขาจะบ่สลดครับ เขาจะบ่สลดครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับเขาจะเขียวดี เบิ่งทั่วป่าเลยนะครับเด้อ พอดาบหน้าให้ให้ให้น้ำสองรอบนะครับ แต่ว่าก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนาะครับพี่น้อง ถ้าทุเรียนเขาให้ลูกแล้วนะ ยามมื้อเช้าเนี่ยเขาจะบ่ บ่ต้องให้หลายเด้อครับพี่น้องเนาะสมมติว่า อ่า ถ้าทุเรียนเขามีลูกเนาะครับเนาะ ช่วงระยะ ขึ้นไข่ไก่ช่วงระยะนั้นเขาน้ำ เขาให้น้ำปกติพี่น้อง ช่วงหางแง่นี่ครับเนาะมันยังเข้าช่วงระยะ ฤดูหนาวมาอยู่ ดินเขายังบ่ทันแห้งแล้งปานใดเขาก็ให้มื้อเว้นมื้อตามสเต็ปเนาะครับเนาะการกักน้ำ เพื่อหางแย่ให้มันให้หางแย่มันติดลูกเนี่ยเขาก็ทำปกติไป พอระยะที่ว่ามันขึ้นลูกได้แล้วเนี่ยครับ ลูก กระป๋องนมไปแล้วเนี่ยนี่เข้านาเดือนมีนาเมษาเนี่ย พยายามคอยคอยให้น้ำ คอยหัดให้เขาได้ให้ได้น้ำตอนเช้าแลงเนาะครับเนาะ อ่ายามมื้อเช้านี่ก็ให้สามสิบนาที ยามมื้อแลงก็ให้ยี่สิบนาทีประมาณนี้พี่น้องหรือสิบนาทีประมาณนี้ครับ คอยหัดเขาครับ แล้วถ้าเขาให้น้ำเช้าแลงเนี่ยให้ทีละหน่อยๆเนาะครับเนาะ จะทำให้ใบเฮายอดเฮาบ่ค่อยแตกยอดอ่อนเร็วเนาะครับ กลายเป็นว่าถ้าเป็นคนใดที่ให้น้ำตอนเช้าหลายๆนี่ช่วงช่วงแล้งจัดๆนี่ช่วงร้อนๆนี่เพิ่มน้ำขึ้นไปเนี่ย แห้งให้น้ำหลายเท่าใดยอดมันแห้งเดือดนี่ครับพี่น้อง ยอดจะแตกมาเฮ็ดให้ลูกเฮามันโลนมันหยังครับ เทคนิคหลายๆหลายๆอย่างครับพี่น้อง ดาบหน้าก็เลยเลยจะมาแชร์พี่น้อง ให้ อ่าประสบการณ์ของดาบหน้าเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งเด้อครับ อ่า ดินลักษณะดินดินทรายปนล้วนดินทรายเนี่ย อ่าเหมาะสำหรับให้น้ำสองเทื่อครับ ส่วน แปลง เกษตรกรเนี่ย แปลงใดที่ปริมาณน้ำใต้ดินเนี่ยอยู่ประมาณสองเมตรถึงสามเมตรเนี่ยครับเนี่ยน้ำใต้ดินมันหลายอยู่ครับเขาจะไม่โคกจกลงไปหรือว่าเขาขุดลงไปเนี่ยสองถึงสามเมตรเนี่ย มันยังมีน้ำใต้ดินอยู่ครับพี่น้องน้ำน้ำหลายบอกซื่อๆครับ เขาบ่ต้องให้สองเที่ยเด้อพี่น้องให้เที่ยเดียวก็พอแล้วครับให้ตอนเช้าเขาก็ให้ตามปกติมื้อเว้นมื้อไป ส่วนแปลงใดที่ว่าปริมาณน้ำมันอยู่เลิกเกินปริมาณน้ำใต้ดินมันอยู่เลิกเกินน่ะ มันจะเฮ็ดให้เขาระเหิดน้ำไว้เนาะครับเนาะ วัดตัวใดก็บ่บ่ซึมลงครับ เขาจำเป็นต้องหดสองเทื่อเพื่อ กลางคืนเนี่ยเขา ทำความเย็น อ่าให้ให้เขาต้นไม้เขาบ่เครียดขึ้นเนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วหนึ่งลดการอาการ sunburn ลง สองใบเขาก็สิบ่โลนหลายเนาะครับพี่น้อง สามเขาก็สิบ่ได้นอน เขาสิบ่นอนไวเนาะครับเนาะ เขาสินอนประมาณสิบโมงขึ้นไปเขาสินอนครับ แสดงว่าเขาอิ่มน้ำครับ ก็ประสบการณ์ก็อยู่มีแบบบ้านนี่ครับพี่น้อง อ่าเบิ่งที่สวนนะครับดาบนาให้สองเทียเดี๋ยวนี้ต่อจากหลังจากนี้ ดาบนาจะไปให้น้ำ ขึ้นน้ำแล้วครับ มันเสียคำแล้วก็ขึ้นน้ำให้เขา พอพอว่าให้เขา อ่าบ่ได้เครียดหลายแล้วครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยดาบนาก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ คันผู้ใดบ่เข้าใจดาบนาบอกเร็วแน่ก็ค่อยคอมเมนต์มาถามหรือว่าโทรมาถามโดยโดยตรงนะครับเนาะพี่น้อง อ่าจะได้ความรู้หลายอยู่ ถามสงสัยตรงไหนถามก็ดาบนาก็สิตอบให้ เลยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ